มาร่วมงานวันนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับการเติมคอลลาเจนนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ได้ลองแล้ว รู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นจริงๆค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ความเคยที่มีมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก่อนไหน
เอ่อปกติจะมีปัญหาก็คือเรื่องผิวอาจจะแบบเราพออายุมากขึ้น การใช้ครีมรองพื้นบางทีอาจจะแบบใช้เวลานิดนึงแต่ว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามันเห็นผลรวดเร็วดีค่ะ แล้วก็มันเห็นชัดขึ้นตรงที่แบบใต้ตาเราก็จะมีปัญหานิดนึงมีมีแบบใต้ตาเริ่มลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอลองตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าชีวิตประจำวันของเราไม่แต่งหน้ากับแต่งหน้ามันดูดีขึ้นค่ะคือสองอย่างค่ะ
จะแบบแต่งหน้าติดได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แต่งหน้าติดง่ายขึ้นค่ะค่ะ
ล่าสุดค่ะแซ่บมากพี่บีมันแซ่บบนดอยเลยขนาดนั้นอะ
อ๋อ
บนดอยมันบนดอยมันไม่หนาวหรอ
บนดอย <laughs> มันร้อนมากค่ะ <laughs> เพราะไม่หมายถึงว่าอากาศตอนนี้ค่ะที่ไปนะคะ ก็คืออากาศร้อนค่ะ แล้วก็ก็คือเหมือนไปไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการไปครั้งแรกของจังหวัดเชียงราย ก็รู้สึกว่าประทับใจจังหวัดนี้มากๆ ไม่เคยไปมาก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ไปเอาเคยไปถ่ายละครแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้มีโอกาสได้ไปพักผ่อน
ครับอย่างที่คอนเซ็ปต์เซ็กซี่ไม่เปลี่ยนครับแต่ไปแต่ละที่ทุกอย่างก็ลุกเป็นไฟเหมือนหมดตลอดเลยพี่
ไม่ ก็เพราะว่าเราถ่ายช็อตที่ลงอ่างอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วเราก็เหมือนแบบจริง
เออ
ๆ แล้วอ่างนั้นมันควรจะต้องแก้ผ้าด้วยซ้ำ
เอาอีก
แต่ว่ามันไม่ได้ เพราะว่ามันมัน outdoor อะไรเงี้ยเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำค่ะแล้วก็ตีฟองอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปสวยๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ไม่ได้ไปถ่ายอะไรแบบนี้นานเหมือนกัน เพราะว่าค่อนข้างที่จะหยุดหยุดการเที่ยว อันนี้ก็คือมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็เลย เลยแบบว่าถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อันนี้คือมี reference ไปเลยไหมคะพี่บี
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีก็
ก็คือเตรียมไปเตรียมชุดไปเฉย
ก็ก็ คือคิดอยู่แล้วว่าที่นี่มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเตรียมชุดว่ายน้ำไปชุดหนึ่งแค่นั้นเอง
มันอยู่ในสายเลือดใช่ไหมพี่บี
ค่ะฮะ
ไม่ใช่เออไม่อยู่ในจิตวิญญาณเลยเรียก
<laughs>
ใช่มันอยู่ในสายเลือดค่ะค่ะ
ว่าจิตวิญญาณ
ก็ไม่ได้ถ่ายบ่อยๆช่วงนี้ก็คือเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคน อ่า
มันกดดันไหมครับเวลาเราลงแต่ละรูปอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องจับตามองเรื่องความเซ็กซี่เราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยไม่กดดันเลยค่ะ ก็คือลงแบบสบายๆค่ะชิลๆมากกว่า
มันไม่ต้องฟิตหุ่นอะไรก่อนไปเลยใช่ไหมคะคืออันนี้ก็คือ
ไม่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 ได้ฟิตหุ่นค่ะ
คลิปคลิปนี้มันมีภาพที่ยังไม่ได้ปล่อยในเซ็กซี่กว่านี้
ไม่มีนะ
อันนี้นะอันนี้น่าจะเซ็กซี่
ถ้าเกิดเซ็กซี่กว่านี้ก็คงไม่ไม่ปล่อยแล้วค่ะ เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
พี่บีหลายคนก็อยากเห็นตากล้องใครเป็นคนถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยไปรูปมันสวย
อ๋อ ตากล้องก็คือเพื่อนนะคะเพื่อนที่ไปทุกเหมือนทุกครั้งที่ไปล่ะค่ะค่ะ
ไป อ๋อ จริงๆไม่ได้มีตากล้องส่วนตัวใช่ไหมครับพี่บี
ไม่มีตากล้องส่วนตัวค่ะค่ะ ก็เป็นเพื่อนที่ไปอะไรเงี้ยขอเขาถ่ายให้อะไรประมาณนี้มากกว่า
แต่เขาถ่ายสวยทุกรูปเลยนะครับ
ไม่จริงเลยค่ะ
<laughs>
คือเราจะรู้มุมแล้วเราก็จะบอกเพื่อนว่าให้ถ่ายมุมไหนอะไรยังไงมากกว่าค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นไง
กดไปกี่รูปอะคะ ตามช็อตที่เห็นเลยอะค่ะ ก็คือไม่ไม่เยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนแบบถ่ายไวอะค่ะ แล้วก็เลือกเลยค่ะ เลือกเลยกดจิ้มจิ้มจะเอารูปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่เหลือที่ที่ไม่เอาคือลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นบางครั้งเซลฟี่เองบ้างไหมครับแบบอะไรอย่างเงี้ยถูกใจกับมุมตัวเองไหมครับเวลาเราเซลฟี่มีไหมหรือว่าเราตั้งกล้องถ่ายเองเลยมีบ้างไหม
ค่ะ มีแบบเล่น TikTok ถ่ายเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เป็นคลิปวิดีโอนะมากกว่ามากกว่าภาพนิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ครับ พี่บีขออนุญาตถามถึงเรื่องลูกสาวหน่อยครับบ้าน The Face เจสซี่ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
เห็นพัฒนาการน้อง
อ๋อ ก็แอบเชียร์น้องอยู่ห่างๆเหมือนกันนะคะ
เออ
ก็คือก็คอยให้กำลังใจผ่าน Instagram มากกว่าค่ะแล้วก็เคยเจอกันงานร้องข้ามกำแพง
อืม
ก็รู้อยู่แล้วว่าน้องไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าก็แอบดูอยู่ แล้วก็ลุ้นอยากให้น้องแบบได้เป็นได้เป็น Miss Universe
เออเห็นกันใช่ใช่ครับเห็นเห็นพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงนางเยอะไหม
พัฒนาการไปเยอะ
ก็มีความโตขึ้น สวยขึ้น sharp ขึ้น strong ขึ้น แต่ที่แน่ๆคือสวยขึ้นแบบเยอะมากๆอะค่ะ อืมมีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่า ก็คิดว่าถึงมงป่ะครับเอ้ย
หวังว่าค่ะ หวังว่าค่ะ
เชียร์เชียร์คนอื่นบ้างไหมครับหรือว่าเชียร์น้องคือไม่ได้ไม่ได้ศึกษา
เอาตามความจริงนะ คือตามความจริงเราก็มีแบบดูคนอื่นด้วย เราก็พยายามดูว่าคนไหนที่จะเป็นคู่แข่งกับน้องอ่าค่ะ
เออ
แต่ว่าก็แบบว่าก็จริง ๆ ก็เชียร์ขอให้
เรื่องหาพี่ตีนานะ
ขอให้ได้คนที่ดีที่สุด เพื่อไปประกวดเป็นตัวแทนของ
อืม
จริงๆเราก็ชอบดูนางงาม
ประเทศไทยอะค่ะ ดูปีที่ลูกสาวเข้าเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อปีนี้นะ
<laughs> ค่ะค่ะ
อ่ะตกใจไหมครับตอนที่ไปเจอที่ร้องข้ามกำแพงเพราะว่าเขามาเป็น guest แขกรับเชิญให้กับพี่ตีนาด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วเห็นเขาครั้งนั้นคือรู้สึกเขาแบบออร่าขึ้นมาก สวยมาก
แต่จำเสียงน้องได้ไหมหรือว่า
ค่ะ จำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้แต่ว่ารู้ว่าน้องร้องเพลงเป็นอยู่แล้วค่ะร้องเพลงเพราะอยู่แล้วค่ะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เออ
อืมสวยสวยจริง
ครับ ใส่ชุดสีชมพูหวานแหววความรักมีบ้างไหมครับ
ดี
ขออนุญาตถาม
ไม่กล้าถาม
เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ค่ะ
ขออนุญาตถาม
เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะมีคนคุยค่ะ
ไม่เปิดตัว
เราก็ไม่อยากเปิดตัว
เหมือนเดิมด้วยครับที่บอกว่าหมอดูทัก
ใช่ค่ะ ใช่
<laughs>
เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปแล้วนี่ป่านนี้คงเลิกไปแล้ว
ใช
อาจจะไม่มีคนคุยแล้วใช่ไหมคะ
่
แต่ว่าก็คือแบบ ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ก็มีคนคุยค่ะ
เขามีบอกไหมครับว่าเฮ้ยจะต้องเปิดตัวมั่งไหมนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เลย
ไม่เลยค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะแล้วแต่เราค่ะ
โอ้โห อันนี้ทุกคนก็จะไม่สามารถได้รับรู้เลยใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ดีกว่า
ไม่ดีกว่าค่ะ เพราะว่าพี่ว่า เพราะว่าพอเป็นเรื่องนี้ปุ๊บนะ พอมันยิ่งคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันจะยิ่งแบบ มันจะมีคนนู้นคนนี้วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วุ่นวายเหรอ อืม
อาจจะได้เห็นอีกทีหนึ่งตอนคุกเข่าขอแต่งงานหรือเปล่า
ไม่เห็นอีกทีตอนแต่งงานเลย
อุ้ยจะแต่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ตอนแต่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่งหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะ
จะแต่งไหมครับ
ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน รอเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
<laughs> ขอให้ขอให้ความรักรอดไปวันๆดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
แค่นี้ก็เป็นความสุขแล้วค่ะ
ค่ะอย่างหมอดูคือเขาบอกว่าควรจะปิดเลยเพราะว่าไม่เปิดอะไรอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
ปิดถาวรเลยไหม
เขาบอกว่าไม่ควรพูดอะค่ะเขาเหมือนแบบ มันเป็นดวงที่เหมือนแบบ ยิ่งพูดก็ยิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หมายถึงว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่ทำให้
มารบกวน
ต้องทะเลาะกันแตกหักกันเหมือนคู่ที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแบบให้มันเงียบๆดีกว่า
เออ
ค่อยเป็นค่อยไป
กลัวเวลาเรื่องโดนแอบถ่ายนะครับพี่บีเวลาแบบออกไปกับ
ไม่มีใครจำบีได้แน่นอน
อ่า
แปลงร่าง
เราพลาง เราพลางตัวเก่งเหรอคะพี่บี
แปลงร่างค่ะคะ พรางตัวเลยค่ะ แปลงร่าง
ไม่เอาจริงๆถึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่บีแบบย้อนกลับไปยุคนั้นเลยเหรอ
คือ ไม่เพราะว่ายุคนี้มันเหมือนแบบ เออเราแต่งตัวยังไงก็ได้อะแล้วก็
อ๋อ
เราไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวที่แบบออกจากบ้านหรือหรือไปห้างเราจะจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบไม่ได้จัดจ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
แบบนิ่งๆเงียบๆดีกว่าเป็นคนปกติทั่วไป
ก็เป็นคนปกติทั่วไป
แล้วเราก็ไม่อยากให้คนแบบอุ๊ยมีน้ำทิพย์หรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันจะตื่นเต้นกับเรา
อ๋อ เออแต่ไม่ได้ถึงขั้นอำพรางตัวขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะใช้ชีวิตปกติ
เออคิดว่าเหมือนสมัยก่อนที่พี่แบบกลัวปาปารัสซี่อะไรอย่างเงี้ย
ปกติไม่ไม่
อ่าเออ
ใช่ค่ะ
แต่จริง จริงๆเพื่อนในแก๊งก็มี
จริงๆก็ประมาณนั้นแหละ
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่น
ใส่แมสใส่แมส
ค่ะ
อืมก็ใส่ปกต
ใส่แมสปกติอยู่แล้วใช
ิ ออกมาอาจ่จะแบบไม่ได้แต่งหน้ามากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราก็ต้องยังระวังเรื่องโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่อยากจะป่วย
มีกระซิบถามมาครับ
พี่บีคนคนนี้กี่
ค่ะ
บอกได้ไหมคะว่าคุยมานานหรือยังคะ
ปีแล้ว คุยคุยมานานหรือยังพี่บี
ไม่บอกละกันค่ะไม่บอกละกันค่ะ
เอ อพูดไม่ได้
ค่ะ
แต่แต่เพื่อนใน
ไม่พูดเลยดีกว่า
แต่เพื่อนในแก๊งก็คือรู้กันอยู่แล้วใช่ไหม
มีพาไปปะ
อ๋อก็ คือเราไม่ได้ไม่ได้แบบเปิดตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกันคุยกันเป็นเพื่อนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็เป็นเพื่อนคุย
คือเวลาถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาหรือว่าเวลาที่แบบ เราไม่รู้หรอกว่าคบตอนนี้แล้วมันจะไปเลิกตอนไหนหรือมันจะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็สบายใจแบบนี้ใช่ไหม
เอาแบบสบายๆใจเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เอ้ยขอบคุณครับ
ชนค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จ้า